ใต้ร่มเงาจันทรา เสียงจิ้งหรีดระงมในคืนเดือนมืด แผลหญิงสาวผู้ใฝ่รู้เรื่องราวลี้ลับจากทั่วทุกมุมโลกกำลังง่วนอยู่กับการค้นคว้าตำนานเก่าแก่จากญี่ปุ่น เรื่องโอคิคุ หญิงรับใช้ผู้ถูกโยนลงบ่อ เพราะทำจานของเจ้านายหายไปหนึ่งใบ แพลไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เธอออกเดินทางตามหาบ่อน้ำโบราณแห่งหนึ่ง ที่เล่าลือกันว่าเป็นที่สิงสถิตของผีสาวตามตำนาน เมื่อมาถึงบ่อน้ำเก่าแก่กลางป่า แพรเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียงบรรยากาศรอบข้าง จู่ๆ เสียงน้ำในบ่อก็เริ่มปั่นป่วน คล้ายมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว แผลพยายามเพ่งมองลงไปในความมืดมิด ทันใดนั้น เงาตะคุ่มคล้ายคนจมน้ำก็ผุดขึ้นมาจากผิวน้ำช้าๆ พร้อมกับเสียงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ แผลพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเธอกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เสียงนับยังคงดังต่อเนื่อง สิบ เมื่อเสียงสุดท้ายขาดหายไป ร่างนั้นก็โผล่พ้นน้ำออกมาเต็มตัว ดวงตาเบิกโพลงไร้แวว ผมเปียกชุ่มยาวเฟื้อยปิดบังใบหน้าซีดเผือด จานของฉันหายไปไหน เสียงแหบพร่าเย็นยะเยือกเอ่ยขึ้น แผลกรีดร้องสุดเสียง ขาที่เคยแข็งทื่อกลับก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติ เธอล้มลงพยายามคลานหนีสุดชีวิต แต่แล้วเธอก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อเธอหันกลับไปมอง ร่างนั้นกลับเป็นเธอเองกำลังจ้องมองมาด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ พร้อมกับรอยยิ้มเย็นเยียบที่ค่อยๆปรากฏขึ้นช้าๆ ทั่วบริเวณ เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้น และเสียงกรีดร้องของแพรก็เงียบหายไปในความมืดมิด